นั่นก็คือบุญถึง จันนรสิงห์นะครับ นึกถึงพี่จันนะครับนึกถึงพี่จัน
บัตรมาให้นะแม่จะไปขึ้นให้เขาเจ้า
วันนี้ขอบคุณเสี่ยเล็กพอเมืองเพชร และก็ วันนี้ซองแรกที่มาช่วยเด็กๆของเราคนดีมีน้ำใจ ผู้ที่ขอบคุณเสี่ยเล็กมุมทะเลบันเทิงศิลป์ ผู้สร้างซุปเปอร์ ยอดซุปเปอร์มุมทะเลบันเทิงศิลป์ พร้อมกับซ้อมเหมียวนะครับ วันนี้มอบซองสนับสนุนมาให้ขอบคุณครับขอบคุณเสี่ยเล็กเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวมวยคนนี้ชกกันสามยกนะครับ ยกที่หนึ่งนะครับเอาอยากจะให้ น้องชายของผมนี่บรรยายหน่อยว่าเตะซ้ายต่อยขวานี่โอ้แต่ก่อนสมัยก่อนนี่เก่ง โอ้เป็นโชว์ไม่นับคะแนนนะลูกเนาะ โอ้โชว์
สวัสดีครับ
คุก
ดีนะ
มาเอาดวงด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณ เสี่ยเพชร
นะสู้สู้นะ
คู่ต่อไป นาตูมกับยิงที่มารับรวมนะครับรับรวมเลย
ขับฟาดขับฟาดขับฟาดแสนชัยแสนชัย
สองยกครับสองยกเป็นการ
แสนชัยแสนชัยแสนชัยเลย
นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ขับฟาดเลยขับฟาดเลย
เฮ้ย
ขับฟาดเลย
เอ้ยเอ้ย
นี้นี่หมอตูมจับยาก
ออกตีดิออกตีดิ
เอ้ย
ออกตีดิ
ถอยถอยฮิปโปก่อน
ออกตีแล้วออกตีแล้วขับฟาดดิขับฟาดดิ
ทางรัสเซีย
เฮ้ยแล้ว
ฝรั่งเศส โอ้
เออออกไปเลยออกไปเลยลุยเลยลุยเลยเออลุยเลยลุยเลยลุยเลยเตะดิเตะดิ
ซ้าย
เออ
ต่อสู้
เตะดิเร็วเร็วเตะดิเออ
ก็ถือว่าชนะฟาวนะ จำไว้จำไว้บุญถึงจำไว้เลย
เออเตะดิ เออเออเตะดิหนึ่งสองเตะดิเออหนึ่งสองเตะดิเร็ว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 เออเร็วเตะเตะ
ลูกนี้ โอ้โห
เตะเร็ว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  เร็ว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 
ทีมแก่นนรสิงห์มวยไทย
เร็ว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  เร็วเร็วมันซ้อมมันซ้อม เออเออ ยืดยืดยืด
นี่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อย่าละมุนอย่าละมุนอย่าละมัดเวียงเลยมัดเวียงมัดเวียงอย่าละมัดเวียง
เอ้ย
อย่าละมัดเวียงเลยอย่าละเวียง อย่าละเวียงนี่นี่นะอย่าละเวียงเออ
โอ้ยเตะ
เวียงดิเวียงดิมัดเวียงดิมัดเวียงมัดเวียงดิลูกมัดเวียง
เตะขวาที่ต่อยซ้ายของลีนะอีก เก่งมาก
อย่าละมัดเวียง
วันนี้ขอบคุณไปยัง เจมส์ เรา
ยามเราเวียงเลยยามเราเวียงมาดิลูก
อีสานใต้บุรีรัมย์
ยามเลย
อันนี้ได้อันนี้ได้ทั้งคู่ต่อสู้นี่ได้สบายมาก ได้รางวัลพิเศษด้วย ป๋าเพชรสิทธิ์เสมานี่วันนี้ช่วยช่วยน้องๆเต็มที่เลยให้ความ ให้ความรู้ให้ทุกอย่าง กับน้องๆที่จะเป็นหัวเรือต่อไปนะครับ รายการมวยวันนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาวันนี้มีเกมะลินะครับเกมะลิ เกมะลิจากแคนาดานะครับ